สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของโอนะ แล้วก็กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่ หรือว่าถ้าเผื่อว่าโอมีเวลานะคะโอจะออกมาเดินออกกำลังกายนะคะ บริเวณ ไม่ไกลจากตัวบ้านนะคะ ก็จะเดินมาจากเส้นโน้นก็ประมาณ 500 เมตรนะคะ แล้วก็มาผ่านตรงบริเวณจุดนี้ที่เห็นข้างหลังนี่ก็คือเป็น นี่นะคะ เป็นไร่ข้าวโพดนะคะ เป็นต้นข้าวโพดนะคะโอจะมาเดินเล่นเส้นนี้เป็นประจำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนก็ตามนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางประจำของโอเลยนะคะ เพราะว่า หนึ่งก็คือ ไม่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่านนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากบริเวณบ้านโอเท่าไหร่นะคะ ก็เลยจะเป็นเส้นทาง เส้นประจำนะที่โอใช้ในการเดินออกกำลังกายนะคะ ถ้าเผื่อว่าโอเสร็จภารกิจทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะโอจะ หาเวลาในช่วงบ่ายนะ ถ้าเป็นวันหยุดของโอนะออกมาเดินออกกำลังกายแบบนี้นะคะ ก็จะได้ สัมผัส กับธรรมชาติแบบนี้นะคะ แล้วก็มีวิวนี่นะคะ ข้าวโพดนะคะเริ่มเป็นฝักแล้วทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ เดี๋ยวสลับหน้ากล้องให้ดูนะคะ นี่นะคะไร่ข้าวโพดที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะนะคะ เนาะก็จะมีเจ้าของนี่แหละนะเจ้าของก็จะอาศัยอยู่บริเวณประมาณแถวนี้นะคะ ไม่ไกลเนาะนั่นแหละเนาะ เราก็ได้มาชื่นชมนี่นะเห็นแบบนี้แล้วคิดถึงบ้านเรามากๆเลยนะแถวนี้นะต้นตรงนี้ค่ะบริเวณนี้จะยังไม่ขึ้นฝักเท่าไหร่จะมีค่ะต้นแถวนี้ก็จะเป็นฝักเล็ก ๆนะคะ เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นต้นเล็ก ๆเขาก็มีฝักแล้วนะคะ จะฝักเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าต้นยังไม่สูงดีนะคะยังไม่โตดีแต่ฝั่งนู้นที่โอถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะที่เป็นเขียวๆเนาะเขาจะเริ่มโตมากแล้วนะคะ ก็จะมีแถวแถวนี้มีข้าวโพดเยอะเลยมากๆเลยนะคะ ก็ ตรงนู้นนะ ตรงนู้นก็จะเป็นสวนเป็นไร่ข้าวโพดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะนั่นก็คือไร่ข้าวโพดทั้งหมดเลยนะคะก่อนหน้านี้ที่โอมาเดินเล่นออกกำลังกายเป็นประจำทุกฤดูกาลนะคะ แถวนี้จะโล่งมากเลยนะคะ จะไม่มีต้นไม้ขึ้นสูงแบบนี้เลยนะ เพราะว่าเขาจะโล่งเนาะที่โอมาเหมือนทำคลิปก่อนหน้านี้ให้ดูกันนะคะแต่นี่มาดูตอนนี้สิคะนี่ต้นข้าวโพดนะคะ ทุกฟากฝั่งเลยนะโซนนี้เป็นข้าวโพดหมดเลยนะคะ นี่นะฝั่งนี้จะต้นเล็กหน่อยนะไม่สูงเท่าฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนี้นะคะเราจะเดินไปฝั่งนี้นะคะ เนาะ เดินเล่นประจำนะแต่ไม่เคยได้มาช่วง ที่ข้าวโพด ขึ้นสูงขนาดนี้เลยนะ ช่วงนี้นะโอ้ไม่ค่อยได้มาช่วงประมาณที่เขาโตเต็มที่ประมาณนี้แล้วเนาะดูสิครับข้าวโพด เยอะแยะเลยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะที่นี่เขาไม่ขโมยกันเนาะนะคะเพราะว่าเขาเชื่อใจประชาชนบ้านเขาเพราะทุกคนก็ไม่อยากจะ ขโมยอะไรด้วยเนาะนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ของเรานะเพราะว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นมามันก็ไม่คุ้มนะ นี่เนาะนั่นแหละ ข้ามาดูโอ้ยข้าวโพดดูนะ อ่อนซ่อนไหล จะเป็นข้าวโพดพันธุ์เหลืองนะเขาที่นี่เขากินข้าวโพดพันธุ์เป็นสีเหลืองเนาะมันข้าวโพดซุปเปอร์บ้านเราเนาะเขาเรียกประมาณนั้นเนาะนะคะ ข้างในเป็นสีเหลืองนะคะเป็นสีเหลืองเนาะไม่ใช่สีขาวนะเขาจะกินแต่สีเหลืองนะคะ ดูสิยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะยาวไปถึงฝั่งนู้นก็คือข้าวโพดหมดเลยนะเป็นข้าวโพดทั้งหมดเลยนะคะเป็นสวนข้าวโพดทั้งหมดเลยนะ ตรงนี้นะคะโอ้โหสูงมากเลยนะต้นข้าวโพดนะคะ มาเดินช่วงนี้คนเดียวจะเหมือนจะเปลี่ยวๆแต่จริงไม่เปลี่ยวหรอกเขามาวิ่งออกกำลังกายกันอยู่นะ นะคะ โอ้ดูสิคะข้าวโพดข้าวโพดนะจ๊ะ อยากกินข้าวโพดขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ เราก็ไปชอบตามซูเปอร์มาร์เก็ตแทนนะถ้าเราอยากกินข้าวโพดนะ นี่นะคะ ข้าวโพดไหมคะ <laughs> ข้าวโพดมันมีข้าวโพดนะอยากกินข้าวโพดเนาะคิดถึงบ้านนะ เราก็ได้แต่ดูต้นมันไปก่อนนะเราดูต้นกันไปก่อนนะคะเรายังไม่ได้กิน <laughs> เราไปกินที่บ้านเราเนาะถ้าอยากกินแบบถูกๆหน่อยราคาประหยัดหน่อยนะเราก็อาศัยว่ามาชมวิวแบบนี้กันก่อนนะคะ ชมวิว <laughs> ชมวิวยั่วๆนะดูชมวิว ข้าวโพดยั่วๆไปก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปกินที่บ้านเราเนาะถ้าอยากกินแบบเยอะๆนะคะ ถ้าอยากแบบประมาณว่าถ้าหิวมากเดี๋ยวเราซื้อกินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเอาเนาะนะเขาจะขายประมาณเป็นคู่นะคะ คู่แพ็คหนึ่งรู้สึกจะประมาณ2ออย3ออยประมาณนี้นะคะ2ยูโร3ยูโรอะไรประมาณนี้นะคะก็จะราคา จะว่าแพงไหมก็ไม่แพงก็สามารถซื้อกินได้เนาะนะคะก็สามารถซื้อกินได้นะคะ แต่จะมีบางที่ที่เขาขายเป็นแยกเป็นฝักนะที่แบบยังไม่ได้ต้มเนาะก็จะมีเป็นฝักบางที่นะแล้วแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาแยกขายนะแต่ร้านที่อุปประจำเขาจะขายเป็นแพ็คคู่มีทั้งแบบที่ต้มมาแล้วเนาะต้มมาแล้วเสร็จแล้วก็แพ็คใส่แบบเหมือนเอาลมรูดลมออกนะคะแล้วก็แพ็คใส่ พลาสติกนะคะฟอยล์นะคะพลาสติกไม่ใช่ฟอยล์สิมันเป็นเหมือนพลาสติกนะคะที่หุ้มไว้เนาะเอาลมออกประมาณนี้ค่ะก็จะมีแบบนั้นที่ต้มขายแล้วด้วยแล้วก็ลักษณะที่แบบยังไม่ได้ต้มก็มีขายนะมีเป็นฝักเนาะโอ้ยเป็นฝัก <laughs> เป็นฝักนะคะเป็นฝักนะนี่นะคะก็คือวิวนะคะวิว ประมาณนี้ดีหน่อยที่วันนี้มีแดดนะคะก็เลยต้องออกมาสูดอากาศนิดนึงนะคะทำงานอะไรเสร็จนิดๆหน่อยนะสิ่งที่จำเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะก็วันหยุดนะคะก็ไม่อยากนั่งแค่อยู่ในบ้านเนาะก็ออกมาเดินเล่นออกกำลังกายในเส้นทางที่เรามาเป็นประจำนะคะก็จะพกเป้มาด้วยอย่างเงี้ยก็จะมีข้างในมีน้ำนะคะมีอุปกรณ์ที่เราจำเป็นเนาะเผื่อ ฉุกเฉินไว้นะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่เนาะเดี๋ยวชมวิวกันไปเพลินๆก่อนนะคะ ก็วันนี้จะว่ามีอะไรมากไหมก็มีเนาะเราก็ได้มาดูข้าวโพดกันนะ <laughs> แล้วมาดูข้าวโพดมาสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกนะนอกจากว่าเราจะนั่งอยู่ที่บ้านเฉยๆนะเราก็ได้สูดอากาศแบบนี้นิดนึงนะวันหยุดก็มีอะไรทำนิดนึงนะจะ ไม่น่าเบื่อไม่เหงาไม่เซ็งนะคะ เนาะเนาะเนาะแดดแรงแดดแรงนะคะวันนี้มีแดด2 วันก่อนฝนตกวันนี้มีแดดนะคะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าจะมี แดดแบบนี้หรือเปล่านะคะอากาศดีๆเนาะ เนี่ยเนาะในรูปเราก็จะเห็นนี่ค่ะในวิดีโอเนาะไม่รู้ว่าชาวนาชาวไร่เขาทำอะไรกันนะแต่เขาใช้รถคันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าใช้อะไรจะมีอีกคันนึงอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นก็มีอีกคันนึงเนาะได้ยินเสียงอยู่นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นอีกคันนึงเนี่ยไม่รู้ว่ารถนี้เขาใช้ทำอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โอเคสรุปนะคะรถที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะก็คือรถที่ใช้ในการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะจาก ต้นดอกสีเหลืองที่เราเคยมาถ่ายทำคลิปให้ดูก่อนหน้านี้นะคะเป็นต้นดอกคาโนรานะที่เขาใช้ในการทำน้ำมันนะที่นำไปทำน้ำมันพืชนะคะก็คือเขาใช้รถอันนี้นะคะคันนี้นะคะในการเก็บเกี่ยว ผลผลิตนะคะแล้วก็ ด้วยความที่ต้นรับของเรานี้นะคะต้นดอกคาโนรานี้นะคะเขาได้แก่ตัวเต็มที่แล้วนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้จะเป็นฝักสีเขียวนะแล้วตอนนี้พอเขาเริ่มแก่ลงนะจะเป็นออกสีเหลืองๆนะคะเหมือนแห้งๆแล้วนะคะก็คือผลผลิตพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะชาวนาชาวไร่นะชาวไร่ชาวสวนนะเขาก็มาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะด้วยการใช้รถคันเมื่อกี้ที่เรามองเห็นเมื่อกี้นะ เนาะนั่นแหละนะคะ ที่เราเห็นเนาะก็สะดวกแล้วก็ง่ายนะ เป็นเครื่องจักรนะคะ ไม่ต้องใช้แรงงานคนนะ เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะก็คือโซนฝั่งนี้เขาเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ เห็นแบบนี้เนาะนะคะ อีกโซนนี้ก็จะเป็นข้าวโพดเหมือนเดิมนะ ข้างหน้าก็เป็นข้าวโพด ข้างหลังตรงนี้ก็เป็นข้าวโพด คือเขาจะสลับปลูกกันนะคะ เป็นคาโนราแล้วก็สลับกับข้าวโพดนะ ก็คือถ้าคาโนราพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวต้นข้าวโพดนะคะสวนข้าวโพดก็จะสูงขึ้นมาพร้อมที่จะให้ผลผลิตนะเขาจะชาวนาชาวสวนชาวไร่เนาะไม่รู้จะเรียกว่าประมาณชาวสวนชาวไร่เขาจะปลูกพืชสลับกันเหมือนอารมณ์เหมือนบ้านเราเนาะพืชหมุนเวียนประมาณนั้นนะอันนึงพร้อมเก็บอันนึงกำลังโตอะไรประมาณนี้แล้วก็พร้อมที่จะปลูกเก็บเกี่ยวผลผลิตอันนี้ไป แล้วก็พร้อมที่จะปลูกผลผลิตอันใหม่ขึ้นมาเอามีรถอีกคันนึงโอ้โหหลบหลบหลบก่อนนะ นี่นะมีรถมาอีกคันนึงไม่แน่ใจว่ารถอันนี้เขาใช้ในการทำอะไรเนาะนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เนาะแต่ข้างหลังก็ไม่มีอะไร เห็นไหมคะมันจะเป็นเหมือนพ่วงๆเนาะแต่ไม่รู้ว่าเขาไปพ่วงทำอะไร <laughs> หลบเนาะ เขาก็บอกเดี๋ยวเรามาใส่ อะไรเนาะเดี๋ยวเขาว่า ตอนนี้เราเดินมาถึงทุ่งดอกทานตะวันนะคะ อารมณ์ว่าย่อมๆเนาะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีดอกทานตะวันเดี๋ยวไปตรงฝั่งโน้นดีกว่าเนาะจะได้เห็นดอกชัดๆเนาะตรงนี้ก็จะมีหญ้าเยอะแยะเลยนะสลับขึ้นไปกับต้นดอกทานตะวันของเราเนาะเนี่ย เขาก็ปลูกไว้ด้วยนะคะ เนาะก็ไม่ใช่สวนที่ใหญ่อะไรมากมายเขาจะปลูกแทรกเข้าไว้นะตามบางพื้นที่เนาะนะคะ พื้นที่ที่เขามีเหลืออยู่นะเขาจะปลูกต้นทานตะวันไว้นะคะ ในสวนโอก็มีเนาะแต่ว่าไม่เยอะนะเดี๋ยวเราพามาดูที่ที่ใหญ่หน่อยนะคะ เนาะก็จะประมาณนี้เนาะก็จะมีผึ้งตอมเต็มเลยนะนี่นะสวยๆเลยนะสวยๆนะคะ ประมาณนี้เนาะเราไม่อยากมุดเข้าไปดูสิคะทุกคนมันจะมี ต้นหญ้าต้นดอกไม้อะไรลักษณะขึ้นอย่างอื่นเนาะขึ้นแทรกขึ้นมาเยอะแยะเลยเนาะไม่ใช่เฉพาะมีต้นทานตะวันโอ้ไม่ขอเดินเข้าไปดีกว่าเนาะขอถ่ายให้เพื่อนๆชมให้ดูข้างนอกประมาณนี้ก่อนนะคะ มีดอกทานตะวันแล้วก็มี ต้นนี้ด้วยเนาะเหมือนดอกไม้อะแต่สวยนะต้นนี้ก็สวยนะคะ ไม่รู้ว่าต้นดอกอะไรเนาะจ๊ะ มีดอกสีม่วงอันนี้ด้วยเนี่ยนะคะ ดอกสีม่วงนี่ก็สวยนะคะ แล้วก็มีดอกนี่นะคะดอกนี้โอ้ไม่รู้ชื่อแล้วก็เลยเรียกดอกนี่ไม่รู้ดอกอะไรเนาะเหมือนอารมณ์บานชื่นอะไรบ้านเราอย่างนั้นหรือเปล่าคะแต่เป็นสีส้มเนาะนะคะ นี่เนาะ ดอกแบบนี้เต็มเลยอ่ะขึ้นแทรกเต็มเลยตามนี้โอ้ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ เต็มเลยนะแต่ก็ถือว่าสวยเห็นไหมตรงนู้นอะเขียวเต็มเลยไอ้ม่วงเต็มเลยนะสีม่วงนะแบบนี้นะ น่าจะคันนะไม่กล้าจับ กลัวจะคันนะคะนี่นะไม่รู้แบบไหนเนาะเขาแทรกขึ้นเต็มเลยนะตามต้น ทานตะวันเนาะนะคะ นี่นะคะนี่นะคะนี่นะคะ กำลังเบ่งบานเลยนะตอนนี้ช่วงนี้นะดอกทานตะวันนะคะก็จะเป็นสวนทานตะวันประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ เราดูต้นข้าวโพดฝักข้าวโพดกันจนอิ่มแล้วนะ อิ่มหนำสำราญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แดดแรงมากนะคะขอเดินกลับแล้วนะคะ เมื่อกี้เราไปชมต้นข้าวโพดมาแล้ว แล้วก็ไปชมทุ่งดอกทานตะวันมาแล้วนะ <laughs> ทุ่งดอกทานตะวันย่อมๆมาแล้วนะคะเหนื่อยแล้วเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ มาดูกันนะคะว่าโอจะพาทุกคนไปเดินเล่นกันที่ไหนนะ ไว้เจอกันนะคะ ลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ